PA encom Smart Solution เป็นบริษัทร่วมทุนของ PA encom International ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยร่วมกับบริษัทเอกชนที่มีความชำนาญด้านระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้บริการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แบบครบวงจร พร้อมให้คำปรึกษาโดยวิศวกรผู้ชำนาญการ ทีมงานที่จะให้บริการทั้งงานสำรวจออกแบบและติดตั้ง ผ่านการอบรมและทำงานภายใต้มาตรฐานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อให้ผู้ใช้บริการมั่นใจได้ว่า เราจะอยู่ดูแลท่านตลอดไป ขอบเขตในการบริการระบบโซลาร์เซลล์แบบครบวงจร เริ่มจาก 1. สำรวจพื้นที่หน้างาน ตรวจวัดปริมาณการใช้ไฟฟ้าตามจริง 2. ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญและโปรแกรมที่ได้รับมาตรฐานสากล เพื่อให้สามารถตอบโจทย์เรื่องการประหยัดค่าไฟฟ้า และการลงทุนที่เหมาะสม คุ้มทุนเร็วที่สุด 3. ออกแบบตำแหน่งการติดตั้งอุปกรณ์ระบบโซลาร์เซลล์ให้เหมาะกับพื้นที่และความสวยงาม รวมถึงให้ได้ประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด 4. ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ด้วยทีมงานช่างมืออาชีพที่ได้รับมาตรฐานจากช่างโซลาร์เซลล์ พร้อมมีใบรับรองที่ถูกกฎหมาย และอุปกรณ์ที่ได้รับรองมาตรฐานจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 5. ควบคุมงานด้วยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจาก PA encom Smart Solution เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนในการทำงานปลอดภัย ได้รับมาตรฐานสากล 6. ตรวจเช็คการทำงานของระบบก่อนส่งมอบลูกค้า และนี่แหละครับคือสิ่งที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้พลังงานไฟฟ้าในอนาคต โดยการเลือกให้เหมาะสมกับความต้องการ เพื่อให้ท่านมั่นใจได้ว่าเราจะอยู่เพื่อดูแลท่านตลอดไป ด้วยการรับประกันประสิทธิภาพแผงสูงสุดนาน 25 ปี พร้อมการบำรุงรักษาฟรี 2 ปี และทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือการลงทุนที่คุ้มค่า ดังนโยบายของเราที่กล่าวไว้ว่า นวัตกรรมเพื่อพลังงานสะอาด สร้างคนสร้างชาติสร้างนิสัย ผลิตเองใช้เองเหลือขายไฟ ลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้ครัวเรือน PA encom Smart Solution สนับสนุนให้ทุกครัวเรือนมีโรงไฟฟ้าเป็นของตัวเอง